แข็งแรงหน่อยก็โอเค ถ้าใครอ่อนแอก็โดนหนักหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนปุยนะคะ จากช่อง PuiChar Channel นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยปุยมีโอกาสได้คุยกับพี่คนไทยนะคะ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ แล้วพี่คนไทยคนนี้นะคะ ก็คือครอบครัวของเขาเนี่ยติดเชื้อโควิดเกือบทั้งครอบครัวนะคะ แต่วันนี้ที่ปุยได้มีโอกาสคุยเนี่ยก็คือพี่เขาเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยก็คือหายจากโควิดแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปุยมีโอกาสได้คุยกับเขาปุยก็เลยอยากจะสัมภาษณ์นะคะว่าเขาผ่านช่วงวิกฤตมาได้ยังไง เขามีการรักษาตัวโควิดที่ประเทศไอร์แลนด์ยังไงนะคะ ช่วงที่เขาติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ผ่านวิกฤตมาได้เนี่ยปุยถือว่าเป็นช่วงที่หนักในชีวิตของเขาเลยนะคะ แต่วันนี้เขาก็คือผ่านมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีเชื้อแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าการสนทนาเนี่ยดูจะเป็นเรื่องแนวสนุกสนานพูดคุยอันนี้ปุยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างสนิทกัน แล้วเวลาที่พูดคุยกันปกติเนี่ยจะเป็นแนวแบบสนุกสนานเฮฮากันมากกว่านะคะ ก็ถือว่าวันนี้เอาประสบการณ์ของพี่เขาเนี่ยมาแชร์ให้ฟังนะคะ อีกมุมนึงเป็นเหมือนมาเมาท์มอยให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้รับฟังในการติดเชื้อโควิดนะคะ ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ปุยอยากจะแชร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่คนไทยคนนี้ด้วยกันกับปุยนะคะ นี่ค่ะพี่ไร
สวัสดีค่ะ
ไงบ้างคะ ตอนนี้อาการโควิดหายดีหรือยังคะ
ก็อยู่ในช่วงพักฟื้น
ปุยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในสมาชิกครอบครัวพี่ไรเนี่ยมีกันทั้งหมดกี่คนนะคะ
มีกันห้าคนพ่อแม่ลูก ผู้ชายหมดเลยสามคน
แล้วมีกี่คนนะคะที่ติดโควิด
ติดโควิดนี่สี่คน แต่ไอ้ตัวเล็กอ่ะ อ่า ไปเทสสองครั้งนะ ไม่ไม่มีเชื้อ
คนเล็กเนี่ยอายุเท่าไหร่อะคะ
ตัวเล็กนี้อายุสิบเอ็ดขวบ
สิบเอ็ดขวบ แล้วพี่คนโตอีกสองคนอายุเท่าไหร่อะคะที่ติดโควิด
พี่คนโตนี้อายุย่างจะสิบสี่แล้วก็ย่างจะสิบหก
คือสองคนนั้นติดโควิดนะคะ
ใช่แต่ไม่มีไม่แสดงอาการอะไรเลยเขาสบายมาก
แล้วมีกี่คนนะคะที่แสดงอาการมีพี่คนเดียวหรือว่ามีแฟนพี่ด้วย
เอ่อสามีอ่ะเป็นอาทิตย์เดียวตอนกักตัวประมาณวันที่สิบย่างเข้าวันที่สิบพี่มีอาการป่วยแล้วทีนี้พี่ก็ไม่ไปเช็คโควิดนะเพราะพี่คิดว่าพี่ไม่เป็นโควิดลูกอ่ะมันมาคายันคยอว่านี่แม่ต้องไปเช็คโควิดนะจะได้รู้ว่าเออแม่ป่วยหรือแม่เป็นหรือไม่เป็นอ่ะ
ใครติดมาก่อนนะคะ ในบ้านลูกติดหรือพ่อติด
สามีเอามาจากที่ทำงาน
สามีติดมาจากที่ทำงาน แล้วสามีติดแล้วก็ป่วยหนึ่งอาทิตย์ แล้วถึงพี่จะมีอาการใช่ไหมคะ
เออ พี่พี่มีอาการหลังจากเขาหายป่วยไปแล้วอ่ะคือสิบวัน
ที่ไอร์แลนด์เขามีมาตรการป้องกันยังไงอะคะคนอื่นที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาให้อยู่กันยังไงเอ่ย
ก็อยู่กักตัวกันส่วนของใครของมัน อยู่ในห้องของพี่ลูกๆก็อยู่ในห้องของเขา
ตอนที่สามีพี่ติดโควิดเนี่ยค่ะเขาให้เอาสมาชิกในครอบครัวเนี่ยไปตรวจโควิดเลยไหม
คือพี่อ่ะช่วงที่ไปไปตรวจโควิดใช่ไหม พี่ก็แบบคุยกับเขาว่าช่วยช่วยเอาลูกสามคนของฉันอ่ะไป test ด้วยได้ไหมแล้วรุ่งเช้าขึ้นมา อ่าเด็กๆก็ไป test หลังจากที่พี่ไป test อ่ะนะ
หลังจากที่พี่ไป test เนี่ยก็คือผลออกมาเป็น positive ก็คือติดโควิด
เป็นบวก
จากนั้นเขา เอาพี่ไปโรงพยาบาลหรือทำยังไงต่ออะคะ
พี่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยคือพี่ก็กักตัวเลยกักตัวอยู่ในห้องนี้แหละถ้าแย่เราก็โทรไปบอกว่าเออตอนนี้เราไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้คือติดต่อกันทางโทรศัพท์
อืม อืม นั้นพี่รู้สึกยังไงอะคะตอนที่เขาบอกว่าเราเป็นโควิด
คือตอนแรกอ่ะไม่กลัวเลยเพราะว่ามันยังไม่แสดงอาการแบบปวดเมื่อยอะไรแบบนี้มันยังไม่มาไง
อาการเริ่มต้นโควิดพี่มีอาการยังไงบ้างอะคะ
เราเป็นไข้หวัดอะไรประมาณนี้ในในความรู้สึกเลขอะนะรับกลิ่นรู้รส เหมือนกับเขาถามว่าเออเจ็บหน้าอกไหม มีการเจ็บคอไหมคือของพี่นี่ปกติมากเลยคนป่วยมันจะมีความรู้สึกว่ามันขมในปากในคอเราอะเราไม่อยากเราไม่อยากทานอาหารอะเราไม่ต้องการแต่ น้ำอะขาดไม่ได้เลยดื่มน้ำตลอดเวลารู้รสนะแต่เรายังมีกลิ่นเรายังรู้ว่าเออรสชาติหวานเค็มอะไรแบบนี้เรารู้แต่เวลาเราทานเข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อยากทาน
อืม แล้วตอนที่อาการหนักๆช่วงวิกฤตหนักๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนั้น
โอ้ยอาการวิกฤตนี่คือแขนขานี่ไม่รู้จะตั้งตรงไหนเหมือนกับเป็นไข้มาลาเรียน่ะไม่ใช่ฟลูแบบว่าไข้หวัดใหญ่นะไอ้นี่ของพี่มันแบบมาแบบไข้จับสั่นเลยนะพี่เหมือนเจ้าเข้าเลยนะพี่
อืม
หนาวมากเลยใช่ ขั้วโลกเหนือน่ะพี่มีความรู้สึกว่าพี่หนาวมากกว่านั้นอีก
มีอาการหนาวสั่นใช่ไหมคะจับไข้แล้วก็หนาวสั่น
ใช่พี่มี ใช่ใช่อาการหนาวสั่นเหมือนเป็นไข้มาลาเรียไข้จับสั่นอะไรแบบนี้
ตอนที่พี่ไลรักษาตัวเนี่ยพี่ไลทานยาอะไรบ้างคะหรือว่าเขามียาอะไรให้พี่บ้างที่ทางคุณหมอที่ไอร์แลนด์อ่ะ
ไม่เอ่อทางคุณหมอที่ไอร์แลนด์ไม่ไม่ส่งยาอะไรไหมพี่เลยพี่ก็
ตรวจเจอแล้วก็อยู่ที่บ้านเลยแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่พี่ก็หายาอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านพี่อ่ะมีอะไรพี่ก็กินไอ้นั้น
ตอนที่พี่อาการป่วยเยอะๆตอนนั้นเนี่ยพี่รักษาตัวยังไงอะคะหรือว่าใช้ยาอะไรในการรักษาตัวเอง
พี่นะจะจะไม่กินยาแบบว่าติดต่อกันนะพี่พี่จะทนมากเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ถึงจะเอายามากิน
ยาตัวที่พี่กินนี่คือยาอะไรอะคะ
ยาแก้ปวดนั่นแหละ
เป็นยาที่เราหามาเองเพื่อรักษาอาการเหมือนไข้แค่นั้นใช่ไหมคะ
โรงพยาบาลเขาไม่ไม่รู้เรื่องเราเลยพี่ก็จะหายาของของของพี่นี่แหละมากินมีอะไรพี่ก็กิน
ตอนที่พี่อาการหนักเนี่ยก็คือพี่นอกจากยาที่พี่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างพี่ทานอะไรไปบ้างอะคะ
มันมีแบบว่ามีไอร่วมด้วยทีนี้หายาแก้ไอน่ะ มากิน
อืม แล้วพี่มีอาการไอแบบไหนอะคะไอแห้งหรือไอมีเสมหะ
พี่จะแบบไอไอธรรมดานี่แหละไอแค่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 นี่แหละไอธรรมดาที่คนเขาไอที่ว่าไม่ได้เป็น ป่วยอะไรน่ะอาการไอขึ้นมาแล้วทีนี้พอ พอแรกๆอ่ะไม่ไม่มีอาการปวดอะไรเลยนะไม่มีอะไรแต่พอไอไปนานๆอ่ะเราเริ่มมีความรู้สึกว่าโอ๊ะมันขึ้นมันมันขึ้นหัวเราแล้วนะ
จากยาสองตัวนี้แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่พี่ทานเพื่อรักษาตัวในช่วงนั้นนะคะ
เออแล้วก็เนี่ยที่จะมีกระเทียมนะอัดอัดเม็ดอ่ะกระเทียมอัดเม็ดฟ้าทลายโจรแล้วก็ดีคอเจนแล้วก็ยาแก้ไอที่พี่กินอ่ะนะ
อ๋อค่ะ ทานอะไรเป็นพิเศษนอกจากตัวยาพวกเนี้ย
น้ำแล้วก็พี่จะกินแบบหาของเปรี้ยวๆมากินแต่ที่พี่กินอ่ะคือส้ม
อืม ทานส้มยังรู้รสอยู่ไหม
รู้รสแต่ว่าเราขมปากใช่ไหมเราอยากจะกินอะไรเปรี้ยวๆแล้วทีเนี้ยพี่อ่ะไปเอามะนาวมา
อืม
มาบีบใส่ปากเลยว่าเออเราต้องการอะไรเปรี้ยวๆอยากอยากแบบล้างล้างปากที่มันขมปากอะนะ
รู้รสยังรู้รสอยู่ทุกอย่าง
เออแต่แต่ส้มแต่ส้มกับแอปเปิ้ลเขียวน่ะพี่กินหวานหมดเลยอืมพี่จะกินแค่ผลไม้อาหารน่ะพี่จะกินแค่ข้าวต้มเกลือ
แล้วสองหนุ่มเนี่ยก็คือลูกชายที่ติดเชื้อโควิดสองคนเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีอาการอะไรเลยเขาสบายมากเขาปกติทุกอย่างนี่แหละที่ไปทำแพร่เชื้อให้คนอื่นอ่ะเพราะเขาไม่มีอาการ
ส่วนแฟนพี่เนี่ย ส่วนแฟนพี่เนี่ยก็คือหนักอยู่แค่อาทิตย์เดียว
เดียว อาทิตย์เดียวก็ไปตะเล็ดเตะ
โทษนะคะพี่ไลเนี่ยใช้เวลาในการรักษาตัวทั้งหมดนานแค่ไหนอะคะกว่าจะผ่านช่วงวิกฤตช่วงนั้นมาได้เนี่ย
โอ้ยพี่นะหนักพี่นะเป็นเดือน
หลังจากที่พี่ผ่านประสบการณ์การติดโควิดมาแล้วเนี่ยพี่คิดว่าโควิดเป็นยังไงบ้างอะคะในความรู้สึกของพี่ในฐานะที่ผ่านช่วงวิกฤตมาเรียบร้อยแล้ว
จริงๆโควิดมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันมันตื่นตระหนกนะพอรู้ว่าเป็นโควิดอ่ะว่าเราอยู่รวมกันอ่ะ
อืม
สี่ห้าคนอ่ะ ทุกคนอาการต่างกันไงมันก็อยู่ในว่าสภาพร่างกายของใครเป็นยังไงไง
ค่ะ อืม
เออ
ใช่
ถ้าใครแข็ ข็งแรงหน่อยก็โอเค ถ้าใครอ่อนแอก็โดนหนักหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เหมือนเด็กๆเขาก็วิ่งเล่นอะไรของเขาก็ปกติเด็กๆนะแต่เรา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 เก็บตัวไงเราไม่ค่อยได้แบบว่า
ค่ะ อืม
movement อะไรแบบเนี้ยเยอะ
ค่ะอืม
เราก็เลยโดนหนักหน่อย แต่ก็หนักไม่ถึงกับว่าหายใจไม่ออก
ครอบครัวพี่ไลเนี่ยก็คือมีตัวอย่างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาการต่างกันก็คือสามีของพี่เนี่ยเป็นอาการแค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมคะพี่ไลเนี่ยเป็นอาการหนักที่สุดก็คือเดือนนึงส่วนลูกชายสองคนเนี่ยก็คือติดโควิดแต่ไม่มีอาการอะไรเลยใช้ชีวิตปกติ
ใช่ ใช่
ส่วนลูกคนเล็กก็คืออยู่ในท่ามกลางคนที่ติดโควิดแต่เขาไม่มีโควิดทั้งๆที่โรงพยาบาลเอาไปตรวจแล้วสองครั้งถูกปะคะ อันนี้ไปขอสรุปที่พี่ไลพูดทั้งหมดนะคะ
ใช่ ใช่
แล้ววันนี้พี่ไลอยากจะฝากอะไรบ้างคะในฐานะของคนที่ผ่านการติดเชื้อโควิดแล้วก็ผ่านช่วงวิกฤตในการรักษาตัวเกือบเดือนเนี่ยค่ะซึ่งตอนนั้นพี่ไล ก็ป่วยเยอะพอสมควรนะอยากฝากข้อคิดอะไรกับน้องๆบ้างคะ
คำว่าโควิดอ่ะมันเวลาเราป่วยหนักอ่ะเราก็มี มีอะไรที่หมดอะไรตายอยากใช่ไหมเราจะไม่มีพลังเราจะไม่มีอะไรเราคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
อืม อืม
คิดถึงแต่ครอบครัวอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
อืม
คิดถึงแต่ครอบครัว แล้วก็เออคนรอบข้างเราเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรแบบเนี้ยเราก็เออ
อืม อืม
ได้ฮึดฮึดที่ว่าเออที่นอนป่วยอยู่เนี่ยมันก็ได้แบบว่าเออต้องต้องแข็งแรงว่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ก็คือต่อสู้ด้วยกำลังใจ
แต่ อืมกำลังใจใช่กำลังใจเท่านั้นจริงๆเพราะว่าโควิดมันไม่ได้มียารักษาไง
เป็นสิ่งสำคัญ อืมโอเค อืม
ต้องใจใจต้องเข้มแข็งอย่าอ่อนแอ
ใจต้องสู้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่
แต่พี่ไรเป็นคนเข้มแข็งมากเลยนะคือแบบรู้ว่าติดโควิดก็ไม่ได้รู้สึกแบบ
อือฮะ
กังวลหรือกลัวหรือตื่นตระหนกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโชคดีที่ผ่านช่วงนั้นมาได้หนึ่งเดือนเต็มหลังจากที่หายจากโควิดเพราะเขาบอกว่าโควิดเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นแล้วเนี่ยอาจจะติดเชื้อมาใหม่ได้ตัวพี่ไรเองเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นข้อคิดให้กับตัวเองว่าเราเคยผ่านโควิดมาแล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือก็ดูแลร่างกายตัวเองใช่ไหมให้สะอาดล้างมือเหมือนยังใส่เมสถ้าว่าเออไปในชุมชนอะไรแบบเนี้ยเราก็โปรเทคอะไรให้มันตามที่เขาบอกว่าให้ให้ทำอะไรเราก็ทำ
อืม อืม โอเคค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงตลอดเวลา
อืม ใช่ใช่ใช่ที่ว่าสิ่งสำคัญคือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะนะ
อืม ดูแลตัวเองแล้วก็ผู้อื่นก็คือป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันผู้อื่น
ใช่ให้ ครอบครัวเราด้วย
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ปุ้ยก็ขอให้ครอบครัวพี่ไลแล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะก็คือมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็หลังจากที่ผ่านวิกฤตมาแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองเพราะว่าโควิดอาจจะเกิดขึ้นอีกซ้ำอีกรอบก็ได้นะคะซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนะคะก็ขอให้พี่ไลมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะรวมทั้งสามีของพี่เนี่ยปลอดภัยทุกคนนะคะวันนี้ปุ้ยก็ขอขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
จ้า จ้า ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
จากที่ได้ฟังไปแล้วนะคะจะเห็นว่าอาการของโควิดเนี่ย ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเลยนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะบอกได้อยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เคสเลยสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็เราได้เห็นแนวทางในการรักษานะคะ คนที่ป่วยเป็นโควิดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปุ้ยต้องขอขอบคุณพี่อุไรมากๆนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังวันนี้นะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ปุ้ยก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังกังวลในเรื่องของโควิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับเชื้อโควิดไปแล้วก็เป็นแนวทางในการรักษาตัวนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย